วัสดีค่ะ พี่โอ๋พาเที่ยวนะคะ มาถึงปารีสแล้วจ้า นี่จ้า ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วถึงปารีสแล้ว เนี่ย สวยงาม โอเค นี่ สวยมาก โอ้ยลมก็พัด เนี่ยจะขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว เนี่ยวันนี้แดดแก่ โอ้ ถึงแล้วปารีสปารีส ถึงแล้วหอไอเฟล นี่ เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า มาดูกัน <laughs> ถึงแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ โน่นเพื่อนเดินไปอยู่ข้างหน้านู่น ถึงแล้วค่ะ นี่แหละความใฝ่ฝัน ของพี่โอ คือได้มาเที่ยวปารีส คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้ แต่ที่ไปเมื่อกี้นะคนเยอะ ลมแรงมาก มันก็ไม่มีอะไร ตรงใต้หออ๋อเขาให้ขึ้นตรงนู้น นู่น อันนี้มาอยู่ใต้หอแล้วนะคะ เนี่ย นี่ไกด์นะพาเที่ยวนะคะไกด์พาเที่ยวอันนี้ก็คือ โอ้โห มาดูใกล้ๆ ตอนนี้ตายแล้วก็ไม่เสียดายชีวิตแล้วล่ะ <laughs> มาถึงขนาดนี้นี่ไกด์พาเที่ยวค่ะ ไกด์ก็พาเราเที่ยว เที่ยว เที่ยวจริง ๆ เป็นไกด์จริง ๆ <laughs> เออ ถึงสุดยอดเลย โอเคนะคะ สมดังใจแล้วจ้า ตามมาตามกลับนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า